แต่ว่าถ้าพูดกันตามเนื้อแท้จริงๆบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า กัปนี้ไม่ใช่มีพระพุทธเจ้าสี่องค์ กัปนี้มีพระพุทธเจ้าจริงๆสิบพระองค์ งวดที่แรกห้าองค์มีพระศรีอาริยเมตไตรเป็นองค์สุดท้าย แล้วก็เริ่มต้นใหม่มีพระรามเป็นองค์ต้นแล้วต่อไปอีกสี่องค์ รวมแล้วจริงๆกัปนี้มีพระพุทธเจ้าถึงสิบองค์ ตามตำราที่อ่านมาอาตมาก็อ่านหนังสือไม่มากนัก ตามที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเท่าที่พบ ไม่เคยพบว่ากัปไหนมีพระพุทธเจ้ามากเหมือนกัปนี้ บางกัปก็มีองค์เดียวบ้างสององค์บ้างสามองค์บ้างอย่างนี้เป็นต้น ถึงห้าองค์ก็ยังไม่พบ แต่ว่ากัปนี้มีทั้งสิบองค์ ถือว่าเป็นกัปพิเศษ ฉะนั้นคนที่มีความดีตามที่ว่าแล้วทั้งหมด จะเป็นกำลังใจใจอย่างอ่อนอย่างกลางและอย่างเข้มข้น หรือคนที่มีทั้งศีลห้ากำหนดสิบครบถ้วนก็ตาม ตายจากความเป็นคนไปในช่วงนี้ ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ในในระหว่างที่ท่านเป็นเทวดาหรือพรหมนี่แหละยังไม่ทันสิ้นอายุของความเป็นทิพย์ พระศรีอาริยเมตไตรก็จะทรงตรัส ยังไงไงอายุกัปหนึ่งก็ครึ่งกัปที่ผ่านไปเนี่ยมันน้อยกว่าอายุเทวดาหรือพรหมที่จะไปเกิดข้างหน้า การสิ้นกัปผ่านไปแล้วก็ยังไม่หมดอายุของเรา ฉะนั้นท่านทั้งหลายจะต้องพบพระพุทธเจ้าอีกหกองค์ แต่อาตมามีความรู้สึกตามตำราหรือตามที่พบมา ว่าคนที่มีความดีแก่กล้าอย่างนี้ เพียงแค่เกิดไปเป็นเทวดาหรือพรหม พบพระศรีอาริยเมตไตร คือพบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งทรงตรัสพระเทศนา ฟังพระธรรมเทศนาจบเดียวก็เป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน อย่างนี้ได้กำไรมากบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าไปนิพพานเช่นได้ก็มีความสุข ตอนนี้มาว่ากันถึงการปฏิบัติเพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท มีเวลาปฏิบัติไม่เสมอกัน อย่างพระหรือเณรนี่หรือชี เวลานี้มีเถรหรือเปล่าไม่ทราบ เถรชีพระเณรเถรชี เถรเนี่ยเถระแปลผู้ใหญ่ เดชีแปลว่านักบวชอาตมาแปลเองถูกตำราหรือไม่ถูกก็ไม่ทราบ พระกับเณรนี่เรารู้จักกันแน่นอน ท่านพวกนี้มีเวลามาก ถ้าจะปฏิบัติตามหลักสูตรก็เป็นของไม่หนักนักเพราะเวลามีมากพอสมควร กำลังใจแค่จะตัดสังโยชน์สามกันจริงๆ ถ้าเป็นคนมีเหตุมีผลไม่ท้อไม่แท้ และก็ยึดมั่นกำลังใจด้าน ด้านของอะไรล่ะลืมแล้วอิทธิบาทสี่ คือฉันทะมีความพอใจจริงๆพร้อมในการปฏิบัติ วิริยะมีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำต้องมีอุปสรรค เราก็มีความเพียรเข้าต่อสู้ต่ออุปสรรคไม่ท้อถอยตายเป็นตาย จิตตะสนใจจดจ่อในความดีนั้นที่เราเพึงปฏิบัติ วิมังสาใช้ปัญญาประกอบพิจารณาว่าเราทำมันถูกหรือไม่ถูก ถ้าไม่ถูกก็กลับทำใหม่ใช่ถูก ถ้ากำลังใจมีอิทธิบาทสิบประการครบถ้วนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเอาจริงเอาจังกันมันก็ไม่เกินสามเดือน นี่ยังพูดเฉพาะฆราวาสนะแต่พระกับเณรเถรชีอาตมาไม่คำนวณ ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านพวกนี้มีเวลามาก ถ้าเอาจริงเอาจังจะใช้เวลาถึงเจ็ดวันแล้วไม่ถึงก็ไม่ทราบ เพราะว่าท่านอยู่ในเพศนั้นมีศีลเป็นขอบเขตอยู่แล้ว ก็เลยไม่พยากรณ์กันสำหรับฆราวาส ก็ดูตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคตรัส ว่าการจะตัดสังโยชน์สามจริงๆนั้นท่านบอกว่าคนประเภทนี้ มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ คือสำคัญที่ศีล ศีลก็ดีกำหนดสิบก็ดี เป็นของไม่หนัก ถ้าเราเอาจริงแล้วเป็นของไม่หนักเลย ตอนนี้ หน้านี้คัเศษนี้เหลือเวลาห้านาที ก็จะขอแนะแนวในการปฏิบัติกับบรรดาท่านพุทธบริษัทแบบง่ายๆถือว่าเป็นการปฏิบัติแบบชาวบ้านที่มีงานหนัก ข้อที่หนึ่งสกายทิฏฐิ ให้มีตัดสกายทิฏฐิให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เราก็มองดูคนและสัตว์ที่เขาตายให้เราเห็นอันนี้ไม่ยากไปต้องใช้ปัญญามาก แต่ว่าเมื่อคิดถึงความตายแล้วจงอย่าท้อถอยทำมืออ่อนเท้าอ่อนอันนี้ไม่ถูก ทำกิจการงานไม่ไหวเพราะเกรงความตายจะเข้ามาถึงอันนี้ไม่ถูกต้องการประกอบอาชีพทั้งหมดบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องทำให้ครบถ้วนทุกอย่าง เราไม่แน่ว่าจะตายวันนี้หรือสักร้อยปีจะตาย ในเมื่อมันยังไม่ตายการประกอบอาชีพทุกอย่างด้วยความสุจริตไม่คดไม่โกงเขา ไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเราทำให้มันมาก รวบรวมทรัพย์สินไว้ให้มากตามกำลังที่พึงทำได้ เผื่อว่ายังไม่ตายจะได้มีกินมีใช้ หรือป่วยไข้ไม่สบายความตายยังไม่ถึงก็ต้องรักษา ถึงความตายจะพึงเข้ามาแต่มันยังไม่ตาย เราก็ต้องรักษาเพื่อเป็นการระงับทุกขเวทนาทางร่างกายและจิตใจ รวมความว่าการปฏิบัติประกอบอาชีพที่ต้องทำ ดูอย่างในสมัยพระพุทธเจ้ามหาเศรษฐีทั้งหลายมีนางวิสาขาเป็นต้น ท่านรวยแสนรวย แต่กูนี้นับเงินไม่ได้นับเป็นโกดนับไม่ได้ แต่คือนับเป็นโกดนับไปสามสิบสี่สิบปียังไม่ครบยังไม่รู้กี่โกด มันยังไม่หมด ก็ต้องนับกันเป็นเล่มเล่มเกวียน เล่มเกวียนเขายังไม่คำนวณเลยว่ากี่ร้อยกี่พันกี่แสนเล่มเกวียน ก็รวมความว่าท่านรวยขนาดนี้ท่านยังทำมาหากินต่อไม่ใช่วางมือวางเท้า ฉะนั้นการประกอบอาชีพบรรดาแต่บริษัทต้องทำ ถ้าถามแล้วทำแล้วจะมีเวลาที่ไหนมานึกถึงความตาย ก็การนึกถึงความตายที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปแย่งเวลาการงานเลย พอตื่นขึ้นเช้าก็มาก็คิดตามความเป็นจริง ว่าชีวิตนี้มันต้องตายและอาจจะตายวันนี้ก็ได้อาจจะตายเมื่อไรก็ได้ ตายเมื่อไรก็ช่างเราจะประกอบเฉพาะความดี การประกอบอาชีพจะไม่มีการเบียดเบียนใครทั้งหมด จะหากินโดยการสุจริตธรรม เท่านี้ก็ใช้ได้ หลังจากนั้นก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็เราก็นับถือกันอยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าให้ทำกรรมฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน คำว่าพุทธานุสติกรรมฐานให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ดูอย่างมัตตกุณลีเทพบุตร ท่านไม่เคยนับถือพระพุทธเจ้าแต่นึกถึงนิดเดียวตายแล้วไปสวรรค์เป็นเทวดา สุปฏิตะเทพบุตร เป็นมนุษย์เลวมากทำบาปทุกประการ แต่พอจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระชิตมารนิดเดียวไปเป็นสวรรค์ที่เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ทั้งสองท่านนี่พบพระพุทธเจ้าฟังเทศจบเดียวเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดเสร็จแล้วในหน้านี้ ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี